ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha สำหรับเนื้อหาในช่วงแรกนั้นเหมาะสำหรับคนพิเศษอย่างคุณผู้ชมค่ะ ทางรายการได้นำรถที่เป็นขวัญใจมหาชนชาว Yamaha ขายดีขายดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรุ่นนี้ และเป็นรุ่นที่ติดอันดับความนิยมสำหรับผู้ที่รักแบรนด์ Yamaha มานำเสนอ ไม่รอช้าไปพบกันเลยค่ะ ในช่วงที่หนึ่งของรายการนั้น ทางรายการมีความภูมิใจนำเสนอเป็นรถที่เพิ่งจะเปิดตัวนะคะคุณผู้ชมรุ่นนี้ ขวัญใจมหาชนชาว Yamaha กันเลยทีเดียวกับยอดขายปังสุดในรอบหลายปีที่ผ่านมานั่นคือรุ่น Yamaha Grand Filano Special Edition ความพิเศษที่ grand ขึ้นในอีกระดับของแบรนด์ระดับโลกทั้งนี้บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์ฉลองครบรอบ 60 ปี พร้อมตอกย้ำบทบาทความเป็นผู้นำรถจักรยานยนต์ออโตเมติกถือว่าแบรนด์ Yamaha เป็นผู้เปิดตลาดรถออโตเมติกแบรนด์แรกของเมืองไทยและเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำรถจักรยานยนต์ออโตเมติกแบรนด์แรกของเมืองไทยที่มาเปิดตลาดกันอีกครั้งหนึ่งด้วยการส่งรถจักรยานยนต์ออโตเมติกในสไตล์แฟชั่นพรีเมียมโดดเด่นเหนือใครกับรถในรุ่น New Yamaha Grand Filano Special Edition ความพิเศษที่ grand ขึ้นอีกระดับรุ่นนี้มาพร้อมกับโช้คอัพระดับโลก สุดพรีเมียมและพิเศษจริงๆสำหรับรุ่นที่เป็น Special Edition แบบนี้นะคะมากันด้วยสี Magma Black พร้อมล้อแม็กสีทองโดดเด่นกับโช้คหลัง Öhlins ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ปรับแต่งให้เหมาะสมกับรถในรุ่น Yamaha Grand Filano มาด้วย sub tank สีทองคุณภาพ High Premium ซึ่งปรับแต่งค่าได้ถึง 3 แบบด้วยกันเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลให้ความสบายยิ่งขึ้นโดดเด่นด้วย Special Edition Seats เบาะนั่งพิเศษดีไซน์ที่แตกต่างโดดเด่นด้วยสีสันแบบ Two Tone มีขนาดใหญ่นุ่มนั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อนยังไม่จบนะคะความ special ในรุ่นนี้จัดเต็มให้กับคน special อย่างคุณซึ่งยังมี Special Edition Emblem เอกลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นพิเศษสุดด้วยโลโก้ Grand Filano Special Edition สีทองสุด high ให้ความรู้สึกที่มีระดับยิ่งขึ้นโช้คอัพ OHLINS ได้รับการรับประกันถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโล ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำมาก่อนนอกจากแบรนด์ Yamaha และนอกจากนี้ New Yamaha Grand Filano Special Edition ยังให้การเติมเต็มทุกฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างครบครัน ด้วยระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Smart Key System บ่งบอกถึงความมีระดับให้ความสะดวกด้วยสวิตช์ปิดเปิดแบบ Multi Functions และยังมีช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือ USB Type A พร้อมช่องใส่ของด้านหน้าขนาดใหญ่ ที่เก็บของใต้เบาะพร้อมไฟ LED ส่องสว่างขนาดใหญ่ถึง 27 ลิตรด้วยกัน คุณผู้ชมสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง 2 ใบ และยังมีช่องเติมน้ำมันด้านหน้า Smart and Easy Refill เติมน้ำมันง่าย สะดวกสบาย คุณผู้ชมไม่ต้องลงจากรถกันเลยทีเดียว และยังคงความล้ำสมัย ด้วยระบบ Y Connect Application ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับดูข้อมูลเกี่ยวกับรถถึง 9 ฟังก์ชันด้วยกัน เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างทุกคน New Yamaha Grand Filano Special Edition สามารถตอบโจทย์ด้านสมรรถนะ ด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid 125 cc ที่ได้รับการออกแบบให้มีการทำงานได้เผาผลาญสมบูรณ์แบบมากขึ้น สมรรถนะไม่ต้องถามถึงดีเยี่ยมเชียวล่ะค่ะ คุณผู้ชม มากับเสื้อสูบแบบ Dry Seal ระบบระบายความร้อนได้ดีกว่า ให้ความทนทานทุกการใช้งาน ผสานการทำงานด้วยระบบไฮบริดเพิ่มระบบการประหยัดน้ำมันมากขึ้น ใช้น้ำมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยค่าประหยัดน้ำมันมากถึง 62.5 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเรื่องของการสตาร์ทและออกตัวเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ด้วย Smart Motor Generator และยังมาพร้อมกับระบบการประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งฟังก์ชัน นั่นคือระบบ Stop and Start System ซึ่งเป็นระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ในกรณีติดไฟแดง หรือจอดรถโดยไม่ต้องดับเครื่องชั่วคราว ช่วยให้การประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นนโยบายหลักจากบริษัทไทย yamaha และคุณผู้ชมนั้นสามารถเปิดปิดได้ตามความต้องการ ที่มาด้วยความสะดวกสบาย ด้วยระบบ One Push Start ซึ่งเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ สตาร์ทง่าย รวดเร็วกว่า ไร้เสียงมอเตอร์รบกวน และเพิ่มความเหนือชั้นอีกระดับก้าวไปอีกขั้น ด้วยระบบเบรก ABS ควบคุมแรงดันเบรกหน้าอัตโนมัติ ช่วยลดโอกาสในการเกิดล้อล็อก คุณผู้ชมสามารถพบกับ New Yamaha Grand Filano Special Edition ได้แล้ววันนี้ที่หน้าร้าน ผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศสำหรับ New Yamaha Grand Filano Special Edition นั้น มาในราคากลางที่แนะนำ 77,900 บาท และเนื่องจากเป็นรถในรุ่น Special Edition ทางบริษัทไทย yamaha ให้ความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ผลิตเพียง 5,000 คันในประเทศเท่านั้นรีบไปจับจองกันนะคะ และทาง yamaha ยังเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพของสินค้า โดยการรับประกันคุณภาพทั้งคัน ตลอดระยะเวลา 5 ปี หรือ 50,000 กิโล ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำมาก่อนนอกจากแบรนด์ yamaha เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center 02 263 9999 ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ และคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ www.yamaha-motor.co.th รีบไปจับจองกันนะคะ มีเพียง 5,000 คัน เท่านั้นในประเทศไทย ถ้าคุณผู้ชมอยากขับขี่รถ New Yamaha Grand Filano Special Edition เวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนใคร คงต้องอาศัยความเร็วกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม รีบๆไปจับจองกันเลยนะคะ ส่วนช่วงหน้าจะเป็นรถในรุ่น Special Edition รุ่นไหนนั้น ติดตามกันต่อไป แต่ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ